ข้าพเจ้าเด็กหญิงปิยภัทรโฉมเฉิดนักเรียนโรงเรียนสนามชัยเขต ถึงแม้วันนี้หนูจะเป็นเพียงเด็กคนหนึ่งที่อยู่ในประเทศไทย แต่ในอนาคตข้างหน้า หนูขอสัญญากับพระองค์ท่านว่าหนูจะเรียนให้จบ และหางานทำ ทำประโยชน์ให้ประเทศชาติ ทำอะไรจะนึกถึงส่วนรวมมาที่หนึ่ง หนูจะไม่โกงกินไม่เป็นคนเห็นแก่ตัว ทำอะไรจะนึกถึงส่วนรวม ไม่คอร์รัปชัน จะช่วยพัฒนาประเทศชาติเท่าที่หนูจะทำได้ค่ะ ขออวยพรให้พระองค์ท่าน ทรงมีพลานามัยที่แข็งแรง อยู่จนถึงวันที่หนูเรียนจบ และทำประโยชน์ให้ประเทศชาติได้ ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญค่ะ